ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิก ลัคนาอยู่พิจิก ดียิ่งพ้นคิดยิ่งกว่าเผ่าพันธุ์จะได้ภรรยาสิ่งสินครามครันศัตรูอาถรรพ์ ทำมิได้เลยนะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ ชาวราศีพิจิกอาจารย์
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ น่าสนใจมากแล้วก็ต้องพลาดไม่ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์โดยภาพรวมเราจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกลักษณะยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแมงป่อง
ค่ะ
นะคะ ช่วงวันดังกล่าว
ค่ะ
นะ ใครที่เกิดระหว่างนี้นะคะจะมีดาวอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
โคจรอยู่ภายใต้นะคะ ฉากหลังเป็นกลุ่มดาวแมงป่อง เรียกว่าชาวราศีพิจิกค่ะ
ค่ะลัคนาต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ลัคนานี้ต้องนำนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด และสถานที่เกิดนะคะ ของบุคคลคนนั้นนะคะ นำมาผูกดวงชะตาคำนวณออกมานะคะ แล้วลัคนาของท่านสถิตที่ราศีพิจิก ตรงนี้จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีแน่นอน สังเกตง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยละเอียดนะคะส่วนชาวราศีเนี่ยมีเพียงแค่วันที่นะคะแล้วก็เดือนเกิดเท่านั้นเองนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ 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 แล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์ลัคนาราศีพิจิกนิสัยยังไงบ้างคะอาจารย์ เอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ
ค่ะ เอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ ราศีพิจิกนี้เขาเรียกว่าเป็นราศีแมงป่อง สัญลักษณ์เป็นรูปแมงป่อง
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัตว์ที่เรียกว่าแมงป่องเนี่ยรักความสงบ
ค่ะ
รัก เขาเรียกว่ารัก
รักความสันโดษ
รักความสันโดษ ชอบชีวิตส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไม่ชอบยุ่งกับใคร
ค่ะ
นะ แต่ใครอย่าได้มารังแก
ค่ะ
นะ แมงป่องนี่เรียกว่า
มีพิษ
มีพิษนะคะต่อยเจ็บ
ค่ะ
ต่อยกลับนะคะ
ค่ะ
อย่าได้เอาอะไรไปแหย่
แย่เออ
นะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่า
ค่ะพิษเยอะ
พิษเยอะตัวเล็กแต่พิษสงมากเจ็บแค้นฝังใจฝังจำไม่ลืม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วไอชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนี่เป็นธาตุอะไรคะอาจารย์
เรียกว่าเป็นธาตุน้ำนะคะ
ค่ะ
เป็นธาตุน้ำชั้นสองประเภทสถิระราศีนะคะ
ค่ะ ค่ะ และเป็นภพของ
เป็นภพมรณะ
ค่ะ
ของดวงเมืองและดวงโลก
ค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกจะมีนิสัย
ค่ะ
แล้วก็ชอบศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ
ศาสตร์ลี้ลับ ศาสตร์ลึกลับ ศาสตร์น่าค้นหา
ค่ะ
นะ มรณะหมายถึงศาสตร์เก่าๆ
ค่ะ ค่ะ
นะ ศาสตร์เก่าแก่ นะชอบเรียนรู้ศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไม่ยอมแพ้ชอบค้นคว้าวิจัย
ชอบค้นคว้า อ่า ค่ะ
นะ ไม่เชื่อใครง่ายๆ
เออหลอกยาก
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ชอบสันโดษแล้วก็แค้นฝังหุ่นฝังใจฝังจิตฝังจำเลยนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ย อ่า เด็กถ้าเกิดณวันนี้อาจารย์
ค่ะ
จะดีมาก
จะดีมาก
เนื่องจากดวงดาวณวันนี้ร้อยเรียงกันเจ็ดราศี
ค่ะ
ถ้าชาวราศีพิจิกนับไปแล้วได้กี่ราศีคะอาจารย์
ค่ะ
ที่มีดาวอยู่แปดไหมคะ
อ่าที่ ที่มีดาวอยู่นะคะ ทั้งหมด เอ่อ หก หก ราศี แต่ว่ามีลัคนาอยู่ด้วยนะคะ
อ่า ก็เป็นเจ็ด
ใช่ค่ะ
เมื่อเจ็ดราศีก็บอกว่าเจ็ดราศีมีดาวรายระดับลักเกาะหลังเรียกขับพลหาร เกาะกลางเรียกคุมทัพ เข้าต่อต้านแห่เกาะหน้านำทหารหัวกล้องชิงชัยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดวันนี้เนี่ยจะดีมาก เนื่องจากมีดวงดาวร้อยเรียงกันเจ็ดราศีนะคะ
ดีมาก ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ตนุลักษ์อาจารย์ของชาว
ค่ะ
วันนี้เราคุยเรื่องชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ตนุลักษ์หรือดาวประจำตัว คือดาว
ดาวพระอังคารค่ะ
ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนตนุภพที่หนึ่ง แล้วก็เจ้าเรือน อ่า อริ
ค่ะ
ภพที่หก
ค่ะ
ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่สองเรียกว่า
เอ่อ สุญญาพาหะ กระดุมภพกระดุมพระ
อ่า แล้วเกิดยังไงขึ้นบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในภพการเงินนะคะ เป็นในเรื่องนะคะ ในเรื่องการทำมาหากินนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่ามีความมุมานะนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากดาวประจำตัวของท่านอยู่ในราศีธาตุไฟ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยนะคะ มีเขาเรียกว่ามีแรง
ค่ะ
นะคะ
มีพลัง
มีพลังมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะอยากหาเงินหาทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะ คิดอยากจะทำมาหากิน
ค่ะ
นะ ดีค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะเรียกว่าอยากทำมาหาได้ อยากได้เงิน
อยากได้เงิน
เอ่อ ตอนนี้อยากได้เงินมาก อยากแข่งขัน
ใช่ค่ะ
ได้เงินมานะคะ ตอนนี้คือมีความเรียกว่ามีความ อ่า มีความทะเยอทะยานตอนนี้อยาก
กำลังจะขึ้นเป็นอุดแล้วด้วยนะคะอาจารย์
เออ
ตอนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเรียกว่าได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ
ตอนนี้ เออ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเดี๋ยวพอดาวพระอังคารหรือตนุลักษ์เนี่ยไปสถิตที่ราศีมังกรแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นมหาอุดเนี่ยตอนนั้นยิ่งมีพลังมากกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
ค่ะได้เกณฑ์ด้วยนะคะ
ตอนนี้ ได้เกณฑ์ด้วยนะคะ
อ่านะคะ
อ่า ตอนนี้เพราะฉะนั้น อ่า ดาวตนุลักษ์หรือดาวพระอังคารเนี่ยตอนนี้เรียกว่าให้คุณ
ให้คุณ
ค่ะ
ถึงแม้จะมาจากเจ้าเรือนอริ
อ่า
นะ อริมากระดุมพระเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนนะคะ
ค่ะ
สู้อุปสรรค สู้กับอุปสรรคปัญหาในเรื่องการเงินการทอง แต่ประสบความสำเร็จแน่นอน
อ่า
เพราะว่ามีดาว เขาเรียกว่ามีดาวเกื้อหนุนอยู่
ค่ะ
เพราะว่าดาวอังคารณตอนนี้ไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะเอ่อ เพราะฉะนั้น เอ่อ ร่วมกับดาวองค์อื่น
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เราจะมาคุยกันถึงดาวองค์นั้นกัน
ค่ะ
แต่หมายถึงตอนนี้ตนุลักษ์อาจารย์ดี
ค่ะ ดี
นะคะ
นะคะ
เรียกว่ามีพลัง
มีพลัง
มีพลังขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ใช่ค่ะ จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะหลังจากนั้น
หลังจากนั้นดาวประจำตัวของท่านเนี่ยจะเข้าสู่มาตรฐานอุดยกเข้าที่ราศีมังกรนะคะซึ่งอุดเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด่น
ค่ะ
มีพลัง
ค่ะ
นะแล้วก็ยังได้อุดมเกณฑ์ในราศีกีตะด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า เรียกว่าดีมากนะคะนี่คือตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราดาวพระอังคารแล้วเราไปต่อดาวพระเสาร์เลยอาจารย์เนื่องจากคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่
ค่ะ เป็นคู่ศัตรู
คู่ศัตรูเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะพระเสาร์กับอังคารคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ศัตรูคู่แตกหักคู่อุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ดาวพระเสาร์นี่เป็นเจ้าเรือนสัชชะภพที่สามโคจรไปสถิตที่ภพที่สี่พันธุอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ไปสถิตภพที่สี่พันธุเรียกว่าเป็น
อ่า
เป็นพินไหมคะ
ยังนะคะ
ค่ะยังไม่เป็น
ภพที่สี่ยังนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ถือว่าดาวพระเสาร์ยังให้คุณนะคะกับคนลัคนาราศีพิจิกอยู่นะคะเพียงแต่ว่าภพที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องครอบครัววงศาคณาญาติ ญาติพี่น้อง
ค่ะ
เรื่องบ้านเรื่องรถ การซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวที่ดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ที่ราศีกุมภพพันธุ
ค่ะ
ก็จะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ
ค่ะ ค่ะ
มีการปรับปรุงรีโนเวท
ค่ะ
นะคะบางท่านเนี่ยมีการได้รับมรดกได้ที่ดินมาก็ต้องนำมาปรับปรุงที่อยู่อาศัย ต้องใช้จ่ายเรื่องการเงินการทองเนี่ยหมดไปกับ
ค่ะ เรื่องบ้าน
การการปรับปรุงเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยมากเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะมาตรฐานตรงนี้เนี่ยดีนะคะได้ตำแหน่งเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำแล้วดีทำแล้วมีความมั่นคงนะคะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเรียกว่าเข้าไปคลุกคลีกับญาติพี่น้องมากๆในช่วงนี้ที่ดาวพระเสาร์อยู่ต้องระมัดระวังในเรื่องความวิตกกังวลการคิดมากนะคะเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้ง
ค่ะ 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 ค่ะมีปัญหา
นะคะมีปัญหานะคะสหัชชะไปพันธุนะคะเนี่ยการติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ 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 ค่ะ
กับคนเก่าๆคนแก่ๆนะคะก็ต้องระมัดระวังแต่จุดนี้ยังเป็นจุดที่ดีอยู่ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 จุดนี้ยังดีอยู่นอกจากว่าไปสถิตอยู่ภพที่ห้าเป็นพินทุวาทอีกอีก
ภพภพที่ภพที่สี่
ภพที่ห้า
ค่ะ
ภพที่สี่ยังไม่เป็นแต่ภพที่ห้านี่เดี๋ยวก็อีกสองปี
อีกสองปีนะคะแต่ว่าจะมีจุดแรกก่อนนะคะจุดนี้ยังดีอยู่นะคะจนกว่านะคะพระเสาร์เนี่ยจะยกเข้าที่ราศีมีนจุดแรก
ค่ะ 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 อ่า
วันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
นะคะแต่ว่าดาวดาวเนี่ยดวงดาวเนี่ยจะมีการโคจรเดินหน้าถอยหลัง
ค่ะ อ่า
นะคะก็จะพักพักองศาวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็พักเข้าราศีกุมพักราศีเข้าที่ราศีกุมยี่สิบสามสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ภพที่สี่นะคะแล้วก็จะยกเข้าราศีมีนอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเสาเป็นห้าแก่ลัคนาก็จะไปเกี่ยวเรื่องกับเรื่องการเรื่องการลงทุนต่างๆบุตรบริวารต่าง
เออ เออตอนนั้นค่อยมาระวัดระมัดระวังกันอีกทีหนึ่ง
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่านใดที่มีดาวพระราหูตั้งรับอยู่ณตอนนี้
ณตอนนี้
นะคะ อ่าก็ถือว่าให้คุณ
นะคะ ให้คุณมาก
อ่าให้คุณมากนะคะเนื่องจากว่าเสาร์กับพระราหูเนี่ยคู่นี้เป็นคู่มิตรเพราะฉะนั้นเมื่อมิตรก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันเป็นอย่างดี
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
มีโอกาสที่จะได้ขายที่ทาง
ค่ะ
ได้โชคใหญ่
ค่ะ
นะคะได้
ได้รับการช่วยเหลือ
คู่มิตรใหญ่ได้รับการช่วยเหลือ ส่วนใหญ่เนี่ยราหูกับเสาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะได้โชคใหญ่ๆ
ค่ะ
นะคะอาจารย์
เรียกว่าโชคเทวฤทธิ์
ใช่ค่ะ
เอ่อ โชคเทวฤทธิ์ที่เขาบอกว่า ปีว่าโชคใหญ่ในชนสา ถ้าองค์อสุรินทร์ต้องเสาราพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง
ค่ะ
คือถ้าดาวพระราหูมาทับดาวพระเสาร์เนี่ย หรือว่าดาวพระฤหัสบดีมาทับดาวอาทิตย์เนี่ย ก็เรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ได้โชคใหญ่ได้ลาภใหญ่เป็นก้อนๆ เป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ
เป็นแบบ เป็นแบบมหึมา
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ แล้วยังได้มาตรฐานดีด้วย
ดี
ท่านที่มีราหูอยู่ราศีกุมมาตรฐานเป็นเกษตร ส่วนพระเสาร์เองก็เป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเป็นคู่มิตรที่มีพลังนะคะ
ค่ะ ได้แน่แท้
ได้อะไรก็ได้ใหญ่ๆนะคะ
อ่า เออนะคะ
ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะอาจารย์เมื่อเสาร์แล้วก็ไปต่อพระ
ค่ะ พฤหัสบดีนะคะ
เอ่อ พระฤหัสบดี พระฤหัสบดีตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระภพที่สอง แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะภพที่ห้า ตอนนี้โคจรเป็นนริอาจารย์ภพที่หกแต่ได้มาตรฐานดีเป็น
ค่ะ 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 ราชาโชค
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
นะคะ เพราะฉะนั้นกระดุมพระนะคะไปอริ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่เป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นเนี่ยอริเนี่ยหมายถึงนะคะปัญหาหนี้สินอุปสรรคต่างๆ
ค่ะ
ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินไปตกอริ บางท่านเนี่ยนะคะในช่วงดังกล่าวนะคะก็มีการที่จะต้องใช้จ่ายนะเอาเงินไปจ่ายหนี้จ่ายสินนะคะแต่ได้ราชาโชคก็มีผู้สนับสนุนช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยได้โบนัสใหญ่ๆได้งานก้อนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องเอาเงินนั้นเนี่ยไปชำระหนี้สินที่มีซึ่งถือว่าดี
ค่ะ
นะคะ มีคนช่วยเหลือสนับสนุน เจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ว่าผู้ที่ทำงานประจำต้องระมัดระวังค่ะอาจารย์
ค่ะ
จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรตกภพอริ
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
นะโอนอ่อนผ่อนตาม แล้วท่านจะได้โชคอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยมีการจัดการนะคะ บริหารการเงินเอาเงินเนี่ยไปซื้อประกันภัย
ค่ะ
นะเรียกว่าประกันสุขภาพก็เรียกว่าแก้เคล็ด
ค่ะ ค่ะเรียกว่าถูกโฉลก
นะคะในช่วงนี้ ถูกโฉลก
อ่าถูกโฉลกนะคะแก้ดวง
นะคะ ค่ะ แก้ดวงนะคะ
อ่านะคะ
และยังใช้จ่ายนะคะไปกับบุตรหลานบริวารอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
บุตรหลานบริวารของท่านนะคะ อาจจะมีการต้องไปเรียนต่อ แล้วก็ต้องใช้จ่ายเงินนะอาจจะต้องเอาเงินเนี่ยไป
ค่ะ
support ในเรื่องที่อยู่อาศัยในเรื่องหอพักต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเสียไปก็ไม่ได้
ได้ดี
ไม่ไม่ใช่เป็นการเสียแบบไม่ได้อะไรเลยนะคะ
ค่ะ เรียกว่าเสียไปแต่คุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มราคานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ถ้ายังไงก็ให้สงบเสงี่ยม ให้ อ่า นิ่งๆ
ค่ะ
นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่โต้เถียง เรียกว่านิ่งดีที่สุดนะคะ
นิ่งโอนอ่อนดีที่สุดนะคะค่ะ
อ่านะคะ แล้วก็จะเรียกว่าจะไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะว่าอรินี่คือปัญหา แต่เมื่อท่านนิ่งท่านแก้ไขปัญหาเนี่ย นิ่งแล้วก็ไม่สร้างปัญหา ไม่มีปัญหาสงบเสงี่ยมตรงนั้นนะคะ จะแก้ดวงไปโดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ได้มากกว่าเสีย
เออ ได้มากกว่าเสีย
นะคะ
แล้วก็จะได้เงินด้วยอาจารย์
ได้ได้เงินแน่นอนนะคะหลายหลายราย
ค่ะ ค่ะ
นะที่ทักเข้ามานะคะอาจารย์
ค่ะ สมหวัง
สมหวังงานเยอะ
ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยในเรื่องการหาเงินเพราะว่าการเงินตกอริ
อ่า ค่ะ
แต่ได้ลาภใหญ่ๆนะเนี่ยหลังตั้งแต่หลังวันที่เก้ามกราคมที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยเขาเรียกว่าได้งานใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ เริ่มสมหวัง
เริ่มสมหวังจนกว่าค่ะอาจารย์
อ่านะคะ วันที่
วันที่นะคะสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะหลังจากนั้นเนี่ยจะยิ่งสมหวังทวีคูณมากขึ้นไปอีกนะคะ
อ่า เนื่องจากพฤหัส เอ่อ สถิตภพที่
ภพที่เจ็ด
เอ่อภพที่เจ็ด
นะคะ
เรียกว่ามะเร็งลัคนาเกิดตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ต่อเลยค่ะอาจารย์เอานิดนึง
ค่ะ ณขณะนั้นนะคะท่านใดที่มีคู่สัญญานะก็จะได้คู่สัญญาใหม่ๆนำเงินนำทองนำโชคลาภมาให้เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะคะเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าเรือนปุตตะปุตตะนี่คือโชคลาภได้ด้วยนะคะอาจจะได้จากคนที่เป็นลูกค้าหรือเป็นเจ้านายที่มีอายุอ่อนกว่าท่านก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะท่านที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสลงเอยมีโอกาสแต่งงานนะคะมีโอกาสเจอคู่ที่ดีนะคะเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่ดีนะคะและอยู่ราศีพฤษภนี่เรียกว่าเป็นมาตรฐานเป็นจุลจักร
ค่ะ ค่ะ อ่า ถูกธาตุ
ด้วย ทุกธาตุด้วยนะคะราศีธาตุดินแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระพฤหัสก็เป็นดาวธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้มีความมั่นคงด้วยค่ะอาจารย์ถือว่าดีในเรื่องคู่หุ้นส่วนนะคะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นระยะเวลานั้นอาจจะเจอคู่ เจอคู่ใหม่ๆ
ค่ะใช่ค่ะ
เจอคนรักใหม่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่แต่อาจจะ
มีหลักการวิชาการ
มีหลักการอาจจะเป็นคนอ่อนวัยกว่าแต่ว่ามีหลักการด้วยก็ได้เพราะว่ามาจากเจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
บุตรบริวารของท่านประสบความสำเร็จ
มี มีวิชาความรู้
ใช่ค่ะ
เออ นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่า
ดี
ดีให้คุณนะคะ
นะคะใช่ค่ะ
อันนี้คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะ หลายๆท่านอาจารย์
ค่ะ
เนี่ยมีแบบโทรมาถามว่า เนี่ยตอนนี้คือเรื่องเนี้ย เรื่อง เรื่องคู่นี่แหละสนใจก็บอกบอกรอเดี๋ยว
เรื่องคู่ ใช่ค่ะ
หลัง สามสิบ เอ่อ มีนา
เมษาอ่าเมษายน
เออเมษา สามสิบเมษานะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องคู่ ได้คู่แน่นอน
มีคู่เข้ามาแน่นอนนะคะ
อ่ามีคนเข้ามา เรียกว่ามาต้องตาต้องใจมา อ่าประสานสัมพันธ์
ค่ะ
นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางท่านยังไม่เห็นมีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าต้องแล้วแต่นะคะ พื้นดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ
ค่ะ เอ่อ แล้วแต่ดวงเดิม
ถ้าไม่มีคู่ดวงคู่ไม่ค่อยดีก็จะได้เรื่องคู่สัญญาได้เรื่องคู่ค้าในเรื่องงานดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในเรื่องบุตรหลานบริวารดีนะคะ
ค่ะ ค่ะก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยมีเรียกว่าดวงเดิมเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดาวจรที่มากระทบเนี่ยจะส่งผลยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่ตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกไม่นานก็จะยกย้ายไปราศีพฤษภนะคะ อาจารย์เราไปต่อดาวพระราหูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทายมัว ทายเมาให้ทายพระราหู พระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุอาจารย์
ค่ะ
ภพที่สี่ แล้วก็ตอนนี้โคจรสถิตที่ภพปุตตะภพที่ห้าอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ พันธุไปปุตตะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุนะคะ หมายถึงวงศาคณาญาติบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ ครอบครัวนะคะ ไปปุตตะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร เพราะฉะนั้นนี่ก็มีการ เอ่อ เรียกว่า คิดโปรเจกต์ร่วมกันทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะว่าปุตตะเนี่ยยังหมายถึงโครงการใหม่ๆได้อีกด้วยนะอาจจะมีการอยากจะทำบ้านใหม่
ค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกหลายๆท่านส่วนใหญ่จะมีการปรับปรุง
ค่ะ
มีการทำโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับบ้านกับครอบครัวด้วยร่วมด้วยกับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งราหูอยู่ภพที่ห้าถือว่าไม่เสียไม่เสียหายนะ
ค่ะ
ถือว่าดีทีเดียวนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอ่อ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องบุตรหลานค่ะ
ค่ะ
ราหูอยู่ภพที่ห้า ระมัดระวังในเรื่องบุตรหลานจะดื้อนะคะ อาจจะติดโซเชียลมากไปหน่อยในช่วงนี้
ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นเลวร้าย เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเรียกว่าอยู่ในเรือนพระพฤหัสบดี
ค่ะ
เขาเรียกว่าโจรอยู่ในเรือนครู
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรียกว่ายังอยู่ในราศีที่ครูเนี่ยกำราบเอาอยู่ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เรียกว่าครูปราบได้
ใช่ค่ะ
เอ่อ เรียกว่า เอ่อ คนดีปราบโจร
ใช่ค่ะ
นะคะ ครูปราบโจร
ใช่ค่ะ
เอ่อ
ยังเอาอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์อยู่เรียกอะไรนะคะ ตรงนี้เรียกว่า เรียกว่าอะไรอาจารย์จำได้ไหมคะ อะไรนะ เอ่อ
ราชครูในเรือนโจรนะคะ
เอ่อราชครู เอ่อ ราชครู
โจรในเรือนราชครูอ่า
โจรในเรือนราชครูนะคะ
นะคะ หรือราช ราชครูเนี่ยพฤหัสอยู่ในเรือนพระราหูในเรือนโจร แต่ถ้าเป็นโจรก็เป็นราหูอยู่ในเรือนราชครูนะคะ
เอ่อ เอ่อ เอ่อเพราะฉะนั้นชื่อนี้ฟังดูน่า น่าฟังมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูเมื่อสถิต
ค่ะซึ่ง อ่า ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งจะอยู่นะคะอีกนะคะ
อีก
ถึง ห้า พฤษภาคม หกแปด
ค่ะ
นะคะ
ก็ใช้ระยะเวลาโคจรอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยก็หนึ่งปีครึ่งนะคะ ตอนนี้ได้เวลาค่ะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ